สวัสดีค่ะ พี่ปสองวันนี้จินตคณิตเล่ม สี่ศูนย์สาม นะคะ มาถึงหน้า สี่สิบหก หน้า สี่สิบหก นะคะ ตัวเลขจะเป็น สี่ หลักหาร หนึ่ง หลักนะคะ สี่ หลักหาร หนึ่ง หลัก มาดูนะคะ สงสัยไหมว่าดีดยังไงนะคะ วิธีการดีดเหมือนเดิมเลย แต่ว่าการตั้งโจทย์นะคะ มาดูนะ เตรียมลูกคิดมาก่อน สองศูนย์ศูนย์สี่ หาร สอง นะคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีสมาชิกอยู่ สี่ ใช่ไหมคะ ลบวงกลมมีสมาชิกอยู่ สอง เท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง จุดสอง เด็กๆดูนะคะ จุดกึ่งกลางคือตำแหน่งที่หนึ่งหลังจุดกึ่งกลางคือศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดาออกไหมจุดกึ่งกลางคือหนึ่ง สอง คือตำแหน่งที่สิบนะคะ คือหลักสิบในลูกคิดนั่นเองนะคะ ตั้งโจทย์ที่ตำแหน่งสองนะ อยู่ตรงนิ้วที่คุณครูชี้นะคะ หลักนี้ตั้งเลย สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะคะ เราดูที่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ดูที่สองก่อนนะคะ สองเท่ากับสองนะคะ สองตัวหารกับสองตัวตั้งนะคะ เท่ากันเว้นหนึ่งช่องกระโดดมานะคะ ดูนิ้วคุณครูเป็นหลักนะคะ กระโดดมาเราจะดีดที่หลักนี้ที่คุณครูจิ้มไว้ เพราะฉะนั้นดูสองหลักแรก สองอะไรได้ศูนย์ สอง สองอะไรคะ สอง หนึ่ง สอง ลบศูนย์ สอง ออกไปนะคะต่อไปนะคะ นิ้วชี้คุณครูจิ้ม สองอะไรได้ศูนย์ ศูนย์ มีไหม สองอะไรได้ศูนย์ ศูนย์ ไม่มี จากที่เราจะดีดในหลักนี้เราก็ต้องข้ามหลักมานะคะ สองอะไรได้ศูนย์ ศูนย์ อีก มีไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ข้ามหลักมาจนถึงหลักหน่วยแล้ว ขยับมาเรื่อยเพราะมันหารกันไม่ได้ ถูกไหมคะ ต่อไป สองอะไรได้ศูนย์ สี่ ตามลูกคิด สอง สอง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ออกไปนะคะ ต้องขยับหลักให้ถูก ดังนั้นคำตอบคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ คอมมา งงไหม ยังงงอ่ะ มาลองดูอีก ต่อไป เก้าศูนย์ศูนย์หก หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะ จุดสองอยู่ข้างหน้านะ เก้าศูนย์ศูนย์หก นะคะ เก้าอยู่ตรงนี้ หก หกน้อยกว่าเก้าเว้นหนึ่งช่องกระโดดมานี่นะคะจิ้มไว้ก่อนกระโดดมาหลักที่คุณครูจิ้มไว้นี่นะคะ ดูสองหลักแรกคือศูนย์ เก้า หกอะไรได้ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หกลบศูนย์ หกออกไปนะคะ ต่อไปหกอะไรได้สาม ศูนย์เห็นไหมคะดูลูกคิดนะหกอะไรได้สาม ศูนย์ หก ห้า สามสิบลบสาม ศูนย์นะคะ ต่อไปหกอะไรได้ศูนย์ ศูนย์ดูที่มือคุณครูหกอะไรได้ศูนย์ ศูนย์มีไหมคะ ไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะกระโดดจากหลักสิบข้ามมาหลักหน่วยนะคะเพราะมันไม่มีตัวหารต่อไปหกอะไรได้ศูนย์ หกคะ หกอะไรได้ศูนย์ หก หก หนึ่ง หกลบศูนย์ หกออกไป นะคะได้คำตอบ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง อ่าดูไปเรื่อยๆนะต่อไป สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หารสี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะอยู่หน้าจุดกึ่งกลาง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะความยากคือมันมีศูนย์ตรงกลางทำให้เราต้องขยับหลัก สี่ เท่ากับสี่ เว้นหนึ่งช่องเท่ากันต้องเว้นนะคะจิ้มไว้ก่อนสองหลักแรกคือศูนย์ สี่ สี่อะไรได้ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ลบศูนย์ สี่ ออกไปนะคะจิ้มไว้ก่อนใช้นิ้วจิ้มไว้ก่อน สี่อะไรได้ศูนย์ ศูนย์มีไหมคะ ไม่มีจากหลักนี้ที่เราจะดีดกระโดดมาสี่อะไรได้ศูนย์ ศูนย์ไม่มีกระโดดมาหลักหน่วยสี่อะไรได้ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ลบศูนย์ สี่นะคะ คำตอบคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ต่อไปเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหารห้าสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าน้อยกว่าเจ็ดเว้นหนึ่งช่องอีกแล้วนะคะห้าอะไรได้ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้าลบศูนย์ ห้าออกไปนะคะห้าอะไรได้สอง ศูนย์ ห้าอะไรคะ ห้า สี่ ยี่สิบลบสอง ศูนย์ต่อไปห้าอะไรได้ศูนย์ ศูนย์มีไหม ไม่มีขยับหลักไปต่อไปห้าอะไรได้ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้าลบศูนย์ ห้านะคะต้องขยับหลักมาเรื่อยๆนะคำตอบคือหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ข้อต่อไปแปดศูนย์ห้านะคะ แปดศูนย์ห้า หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองแปดศูนย์ศูนย์ห้า ห้าน้อยกว่า แปด เว้น หนึ่ง ช่อง ห้าอะไรได้ ศูนย์ แปด ห้าหนึ่งห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไปนะคะ เหลือ สามศูนย์ศูนย์ห้า นะ ห้าอะไรได้ สามศูนย์ ห้า หก สาม สิบ นะคะ ต่อไป ห้าอะไรได้ ศูนย์ ศูนย์ ขยับหลักมาไม่มีนะคะ ไม่มีไม่ดีด ขยับหลักมาเรื่อยๆ ห้าอะไรได้ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง นะ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ต่อไปข้อ หก ค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์หก หาร สอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง สี่ศูนย์ศูนย์หก นะคะ สอง น้อยกว่า สี่ เว้น หนึ่ง ช่องนะคะ จิ้มไว้ สอง อะไรได้ ศูนย์ สี่ ดูจาก สอง หลักแรก สอง สอง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ออกไปนะคะ ทีนี้เหลือ ศูนย์ เยอะเลยต้องขยับหลักมา ต่อไปเราจะดีดหลักนี้นะคะ ที่คุณครูจิ้มไว้ สอง อะไรได้ ศูนย์ ศูนย์ ไม่มี ขยับหลักมา สอง อะไรได้ ศูนย์ ศูนย์ มีไหม ไม่มี ขยับหลักมา สอง อะไรได้ ศูนย์ หก สอง สาม หก ลบ ศูนย์ หก ออกไปนะคะ คำตอบจึงได้เท่ากับ สองศูนย์ศูนย์สาม นะคะ สองศูนย์ศูนย์สาม ต่อไป เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด หาร แปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ จุดสองอยู่หน้าจุดกึ่งกลาง แปด มากกว่า เจ็ด ไม่เว้น คราวนี้ไม่เว้นนะคะ ตั้งแต่ทำมาเว้นทุกข้อเลยนะคะ แปด มากกว่า เจ็ด ไม่เว้น แปด อะไรได้ เจ็ดศูนย์ มีไหม ไม่มี มี แปด แปด ไม่ถึงนะคะ แปด แปด หกสิบสี่ ลบ หก สี่ ลบ สี่ ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม หก นะคะ ต่อไป แปด อะไรได้ หก ศูนย์ นะคะ ดูลูกคิด แปด อะไรได้ หก ศูนย์ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ลบ ห้าสิบ ลบ หก ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สี่ นะคะ ต่อไปเหลือ แปด อะไรได้ สี่สิบแปด แปด อะไรคะ แปด หก สี่สิบแปด ลบ สี่สิบแปด ออกไป หมดเลย คำตอบจึงได้ แปด เจ็ด หก นะคะ ข้อต่อไป ข้อแปดนะคะ หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ หกศูนย์ศูนย์หกหารเจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะ จุดสองอยู่หน้าจุดกึ่งกลาง หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ เจ็ดมากกว่าหกไม่เว้น ไม่เว้นจะดีดหลักชิดกัน สองหลักแรก เจ็ดอะไรได้หกสิบ เจ็ดเก้าหกสิบสามเกิน เอาเจ็ดแปดพอ เจ็ดแปด ห้าสิบหก ลบห้าสิบ หก ลบหกไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มสี่นะคะ ต่อไปเจ็ดอะไรได้สี่ศูนย์ค่ะ ดูลูกคิด เจ็ดหก สี่สิบสอง เกิน เอาเจ็ดห้า เจ็ดห้า สามสิบห้า ลบสาม ห้า ลบห้าไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มห้านะคะ ต่อไปเหลือลูกคิดเท่าไหร่ ห้าสิบหก เจ็ดอะไรได้ห้าสิบหก เจ็ดแปดนะคะ ใส่แปด ลบห้า หก ออกไปหมดไหมคะ หมด ข้อนี้ได้คำตอบ แปด หนึ่ง โทษค่ะ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด นะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ หารสี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะ จุดสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ มาอีกแล้ว สี่ น้อยกว่าเจ็ด เว้นหนึ่งช่องกระโดดมา สี่ อะไรได้ศูนย์เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ลบศูนย์ สี่ ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า นะคะ สี่ อะไรได้สามศูนย์ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ใส่เจ็ด ลบสอง แปด ลบแปด ไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มสอง นะคะ ต่อไป สี่ อะไรได้สอง ศูนย์ นะคะ อ่านลูกคิดไปเรื่อยๆ สี่ ห้า ยี่สิบ ลบสอง ศูนย์ หมดหรือยังคะ ยังเหลือ ศูนย์ สี่ ใช่ไหม สี่ หนึ่ง สี่ ลบศูนย์ สี่ ออกไป คำตอบที่ได้คือ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนขยับหลักให้ถูกต้อง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เคลียร์ ต่อไป แปดศูนย์ศูนย์แปด หารสอง นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ สอง น้อยกว่าแปด อ๋อ สอง น้อยกว่าแปด เว้นหนึ่งช่องกระโดดมานะคะ สอง หลักแรก สอง อะไรได้ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ลบศูนย์ แปด ออกไปนะ ทีนี้มาเจอต่อไป สอง อะไรได้ศูนย์ ศูนย์ มีไหมคะ ไม่มีขยับหลักมา ขยับหลักมา สอง อะไรได้ศูนย์ ศูนย์ มีไหมคะ ไม่มีขยับหลักมา สอง อะไรได้ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ลบศูนย์ แปด ออกไป คำตอบจึงได้เท่ากับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ นะคะมีศูนย์ขั้นกลางทำให้การต้องขยับหลักไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าสับสนนะ สามศูนย์ศูนย์สามหารสาม สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง สามศูนย์ศูนย์สามนะคะสามเท่ากับสามเว้นหนึ่งช่องนะคะเท่ากันเว้นสามอะไรได้ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สามลบศูนย์ สามออกไปต่อไปเราจะดีดในหลักนี้นะคะนิ้วซ้ายคุณครูจิ้มไว้ สามอะไรได้ศูนย์ ศูนย์มีไหมไม่มีกระโดดมาสามอะไรได้ศูนย์ ศูนย์มีไหมไม่มีกระโดดมาสามอะไรได้ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สามลบศูนย์ สามนะคะ ได้คำตอบหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวทำพร้อมกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดหารหกสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดนะคะ หกมากกว่าหนึ่งไม่เว้นนะคะมีไม่เว้นแล้วนะหกอะไรได้หนึ่งศูนย์ หก หนึ่ง หกลบศูนย์ หกลบหกไม่ได้ลบสิบเพิ่มสี่นะคะ ต่อไปหกอะไรได้สี่ศูนย์คะ หก หก สามสิบหกลบสามกับหกลบหกไม่ได้ลบสิบเพิ่มสี่ ต่อไปหกอะไรได้สี่สิบแปด หก แปด สี่สิบแปดลบสี่สิบแปดหมดไหมคะ หมดคำตอบจึงได้เท่ากับหนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปดนะคะ ต่อไปข้อสิบสาม เก้าศูนย์ศูนย์สองหารสองสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสองอยู่หน้าจุดกึ่งกลางนะคะเก้าศูนย์ศูนย์สอง สองน้อยกว่าเก้าเว้นหนึ่งช่องกระโดดมานะคะอ่านลูกคิดสองอะไรได้ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปดลบศูนย์ แปดออกไปต่อไปสองอะไรได้หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สิบลบหนึ่ง ศูนย์นะคะต่อไปสองอะไรได้ศูนย์ ศูนย์มีไหมไม่มีนะคะจากหลักนี้กระโดดมาต่อไปสองอะไรได้ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สองลบศูนย์ สองหมดเลยนะคะทันไหม ได้คำตอบสี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ข้อสิบสี่ เก้าศูนย์ศูนย์แปดหารสองสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง เก้าศูนย์ศูนย์แปดนะคะสองน้อยกว่าเก้าเว้นหนึ่งช่องนะคะ ดูหลักสองหลักแรกสองอะไรที่ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปดลบศูนย์ แปดออกไปเหมือนข้อเมื่อกี้เลยใช่ไหมสองอะไรได้หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สิบลบหนึ่งศูนย์ สองอะไรได้ศูนย์ศูนย์ขยับหลักมาไม่มีสองอะไรได้ศูนย์แปด สองสี่แปดลบศูนย์แปดนะคะ ได้คำตอบสี่ห้าศูนย์สี่ สี่ห้าศูนย์สี่นะคะ ต่อไปสี่ศูนย์ศูนย์สองหารหกสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสองอยู่หน้าจุดกึ่งกลางสี่ศูนย์ศูนย์สองนะคะจิ้มไว้ หกมากกว่าสี่ไม่เว้นนะคะมาดีดหลักชิดกันสองหลักแรกคือสี่ศูนย์ หกอะไรได้สี่สิบ หกหก สามสิบหกลบสามกับหกลบหกไม่ได้ลบสิบเพิ่มสี่ หกอะไรได้สี่ศูนย์อีก หกหก สามสิบหกลบสามกับหกลบหกไม่ได้ลบสิบเพิ่มสี่ ต่อไปเหลือสี่สิบสอง หกอะไรได้สี่สิบสอง หก เจ็ดท่องสูตรคูณให้ไวลบสี่สองได้คำตอบเท่ากับ หก หก เจ็ด หก หก เจ็ดนะคะ ต่อไปข้อสิบหกแล้วนะคะหนึ่งศูนย์สามศูนย์หารสองสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง หนึ่งศูนย์สามศูนย์นะคะสองมากกว่าหนึ่งไม่เว้นนะคะดูสองหลักแรกสองอะไรได้หนึ่งศูนย์ สอง ห้า สิบลบหนึ่งศูนย์ต่อไปสองอะไรได้ศูนย์ สามคะ สอง หนึ่ง สองลบศูนย์ สองต่อไปสองอะไรได้หนึ่งศูนย์ สอง ห้า สิบลบหนึ่งศูนย์หมดไหมคะ หมดแล้วคำตอบคือห้า หนึ่ง ห้านะ ห้า หนึ่ง ห้านะคะ ทำเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันหนึ่งคอลัมน์นะคะวันนี้คลิปจะยาว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์หารสี่นะคะสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะคะตั้งให้ถูกนะ สี่มากกว่าหนึ่ง ไม่เว้นนะคะดีดหลักนี้สี่อะไรได้หนึ่งศูนย์คะ สี่ สอง แปดลบศูนย์ แปดลบแปดไม่ได้ลบสิบเพิ่มสองต่อไป สี่อะไรได้สอง แปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดลบสอง แปดออกไปหมดไหมคะ หมด เพราะฉะนั้นคำตอบคือสอง เจ็ด ศูนย์นะคะ สอง เจ็ด ศูนย์อย่าลืมศูนย์ในหลักหน่วยนะไม่ได้ดีดแต่ว่า มีค่าเป็นศูนย์นะคะ ต่อไปสามศูนย์เก้าศูนย์หารห้าสี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสองตั้งโจทย์ที่จุดสอง สามศูนย์เก้าศูนย์ จุดสองอยู่หน้าจุดกึ่งกลาง ห้ามากกว่าสามไม่เว้นนะคะ ห้าอะไรได้สามสิบ ห้า หก สาม ศูนย์ลบสาม ศูนย์ออกไปต่อไปเหลือ ศูนย์ เก้า ห้าอะไรได้ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไปนะคะ เหลือ สี่ ศูนย์ ห้า อะไรได้ สี่ ศูนย์ ห้า แปด สี่สิบ ลบ สี่ ศูนย์ ออกไปนะคะ ได้คำตอบ หก หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรกคือ หนึ่ง ศูนย์ ห้า อะไรได้ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สิบ ลบ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไป ห้า อะไรได้ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า นะคะ ต่อไปเหลือ สอง ศูนย์ ห้า อะไรได้ สอง ศูนย์ ค่ะ ห้า สี่ ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ หมดเลย ได้คำตอบ สอง หนึ่ง สี่ นะคะ สอง หนึ่ง สี่ ข้อ ยี่สิบ ค่ะ สามศูนย์หกศูนย์ หาร เก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง สามศูนย์หกศูนย์ นะคะ ต่อไป เก้า มากกว่า สาม ไม่เว้นนะคะ เก้า อะไรได้ สามสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ลบ สอง กับ เจ็ด ลบ เจ็ด ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สาม นะคะ ต่อไป เก้า อะไรได้ สามสิบหก เก้า สี่ สามสิบหก ลบ สาม หก ออกไปนะคะ ศูนย์ หมด คำตอบตอบว่า สาม สี่ ศูนย์ นะคะ สาม สี่ ศูนย์ หลักหน่วยเอา ศูนย์ ลงมาเติมนะคะ ต่อไป สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง นะคะ อยู่หน้าจุดกึ่งกลาง สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ต่อไป ห้า มากกว่า สอง ไม่เว้นนะคะ สอง หลักแรก ห้า อะไรได้ ยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ ออกไปนะคะ เหลือ ศูนย์ ห้า ห้า อะไรได้ ศูนย์ ห้า ค่ะ ดูจากลูกคิดนะ ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไปนะคะ โจทย์หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สี่ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ ในหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปข้อ ยี่สิบสอง สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หาร หก นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง นะคะ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ทวนด้วย สอง มากกว่า หก มากกว่า สอง ไม่เว้นนะคะ สอง หลักแรก หก อะไรได้ ยี่สิบ หก สาม สิบแปด ลบ หนึ่ง แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สอง ต่อไป หก อะไรได้ ยี่สิบเจ็ด หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบสอง สี่ ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้านะคะ เหลือลูกคิดอยู่สาม ศูนย์นะ หกอะไรได้สามสิบคะ หก ห้า สามสิบนะคะ หมดเลย ท่องท่องลูกคิดให้เร็ว คำตอบคือ สาม สี่ ห้า นะ สาม สี่ ห้า นะคะ ข้อต่อไป ห้าศูนย์สี่ศูนย์ หารแปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง ห้าศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ แปด มากกว่าห้าไม่เว้นนะคะ ขยับมาไหม ดูนะคะ แปด อะไรได้ห้าสิบ แปด หก สี่สิบแปด ลบสี่ แปด ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า ลบแปด ไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มสองนะคะ ต่อไปเหลือสอง สี่ ศูนย์นะ แปด อะไรได้ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ลบสอง สี่ นะคะ หมดไหม โจทย์หมด คำตอบคือ หก สาม ศูนย์ นะคะ หก สาม ศูนย์ ข้อต่อไป เก้าศูนย์สี่ศูนย์ หารห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสองนะคะ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นะ ห้า น้อยกว่าเก้าเว้นหนึ่งช่องนะคะ มาดูสองหลักแรก ห้า อะไรได้ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ เกินใช่ไหม เอา ห้า หนึ่ง ห้า ลบศูนย์ ห้า ออกไป ห้า อะไรได้สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบ ลบสี่ ศูนย์ นะคะ ต่อไป ห้า อะไรได้ศูนย์ สี่ ห้า อะไรได้ศูนย์ สี่ มีไหมคะ เราจะดีดในหลักนี้นะคะ ห้า อะไรได้ศูนย์ สี่ มีไหม ไม่มีกระโดดมาดีดในหลักหน่วย ห้า อะไรได้สี่ ศูนย์ นะคะ อย่าลืมว่าโจทย์ยังเป็นสี่ ศูนย์ อยู่นะ ที่เหลืออยู่ ห้า แปด สี่สิบ ลบสี่ ศูนย์ ออกไป คำตอบคือ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด นะคะ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ต่อไป หกศูนย์สามศูนย์ หารเก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับสอง ตั้งโจทย์ที่จุดสอง หกศูนย์สามศูนย์ นะคะ เก้า มากกว่าหกไม่เว้น เก้า อะไรได้หกสิบ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เอา เก้า หก ห้าสิบสี่ นะคะ ใส่หก ลบห้า สี่ ลบสี่ ไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มหก ต่อไป เก้า อะไรได้หกสิบสาม เก้า เจ็ด ใช่ไหมคะ ลบหกสิบสาม หมดเลยนะคะ คำตอบจึงได้เท่ากับ หก เจ็ด ศูนย์ นะคะ หก เจ็ด ศู นย์ ต่อไป สองศูนย์แปดศูนย์ หาร สี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง สองศูนย์แปดศูนย์ นะคะ สี่ มากกว่า สอง ไม่เว้น สี่ อะไรได้ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ นะคะ ต่อไปดูโจทย์เลย สี่ อะไรได้ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด ลบ ศูนย์ แปด ออกไปนะคะ คำตอบได้เท่ากับ ห้า สอง ศูนย์ นะคะ ห้า สอง ศูนย์ นะคะ เริ่มพอเข้าใจแล้วเนาะ ต่อไป สามศูนย์แปดศูนย์ หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง สามศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ห้า มากกว่า สาม ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก ห้า อะไรได้ สามสิบ ห้า หก สามสิบ ลบ สาม ศูนย์ ต่อไป ห้า อะไรได้ ศูนย์ แปด มีไหม ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ต่อไปเหลือ ห้า อะไรได้ สาม ศูนย์ ห้า หก สามสิบ หมดเลย ได้คำตอบ หก หนึ่ง หก นะคะ หก หนึ่ง หก ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบแปด นะคะ หกศูนย์หกศูนย์ หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง หกศูนย์หกศูนย์ นะคะ หก เท่ากับ หก เว้น หนึ่ง ช่อง มาดู หก อะไรได้ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ลบ ศูนย์ หก นะคะ ต่อไป หก อะไรได้ ศูนย์ ศูนย์ มีไหม ศูนย์ ศูนย์ ไม่มี ขยับหลักมานะคะ จากหลักนี้มาดีดหลักนี้ หก อะไรได้ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ลบ ศูนย์ หก ออกไป หมดนะคะ โจทย์หมด แต่คำตอบนะคะ หลักหน่วยยังเป็นเลขศูนย์อยู่นะ ตอบ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ อย่าลืม ข้อ ยี่สิบเก้า สามศูนย์เก้าศูนย์ หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง สามศูนย์เก้าศูนย์ หก มากกว่า สาม ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก หก อะไรได้ สามสิบ หก ห้า ลบ สามสิบ นะคะ ต่อไป หก อะไรได้ ศูนย์ เก้า มีไหมคะ หก หนึ่ง หก ลบ ศูนย์ หก ออกไปนะคะ โจทย์ยังเหลืออยู่ สาม ศูนย์ หก อะไรได้ สาม ศูนย์ หก ห้า สามสิบ นะคะ คำตอบคือ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ที่จะทำพร้อมกันกับคุณครูนะ หกศูนย์เก้าศูนย์ หาร เจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ สอง ตั้งโจทย์ที่จุด สอง หกศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ เจ็ด มากกว่า หก ไม่เว้น เจ็ด อะไรได้ หกสิบ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม เกินเนาะ เอา เจ็ด แปด ห้าสิบหก ลบ ห้า กับ หก ลบ หก ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สี่ ต่อไป เจ็ด อะไรได้ สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ ตัวหลังเป็น ศูนย์ หมดเลย ดังนั้นคำตอบจึงได้ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ นะคะ นี่เราทดลองทำไปด้วยกัน คุณครูพาทำหนึ่งคอลัมน์เลย สามสิบ ข้อนะคะ เป็นคลิปที่ยาวมาก เพราะฉะนั้นฝั่งขวานะคะ ลองทำดูนะ ลองทำลองขยับหลักตามที่คุณครูสอนดูนะคะ แล้วส่งคำตอบมาตรวจเช็คกันเหมือนเดิมนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ